ชุดคู่ของ EMTOP นะครับผมชุดนี้นะครับจะเป็นสว่านกับบล็อกถอดล้อนะครับผมซึ่งตัวนี้จะเป็นตัวใหม่ล่าสุดของปี สองพันยี่สิบห้า นะครับก็คือตัวสว่านนะครับจะเป็น brushless แล้วนะครับแล้วก็บล็อกถอดล้อก็จะเป็น brushless เหมือนกันนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันทีละตัวนะครับก็ก่อนอื่นเลยครับจุดเด่นของยี่ห้อนี้นะครับแบตจะอายุค่อนข้างนานนะประมาณ สามถึงห้า ปีนะครับถึงจะเสื่อมนะฮะยาวนานมากกว่าหลายๆยี่ห้อนะครับผม ก็นี่นะครับปรับได้สอง speed นะครับผมมี torque ยี่สิบสอง ระดับนะครับหัวให้มาสิบมิลนะฮะ นี่ครับ ก็ปรับซ้ายขวาได้นะครับมีไฟ แอล อี ดี ส่องสว่างให้นะครับผม แล้วก็เช็คสถานะแบตได้ด้วยนะครับตัวนี้นะฮะอันนี้ก็จะเป็นมอเตอร์ brushless แล้วนะครับผม ส่วนรอบการทำงานนะครับห้าร้อยห้าสิบรอบกับ สองพัน รอบนะครับผมตัวนี้นะฮะ ต่อมานะครับดูที่บล็อกถอดล้อนะครับบล็อกถอดล้อก็จะเป็นตัวงานตัวท็อปนะครับผม brushless ตัวนี้ให้กำลังมาถึงสี่ร้อยนิวตันเมตรนะครับแรงมากนะครับโดยปกติรถทั่วไปนะครับจะอยู่ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับที่เราขันกันนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบนิวตันเมตร แต่ตัวนี้ให้มาสี่ร้อยก็เกินเหลือๆเลยนะครับสามารถถอดบล็อกลมได้ด้วยนะครับตัวนี้ นี่ครับ มีไฟ แอล อี ดี ให้เหมือนกันนะครับเมื่อกดสวิตช์นะครับผมปรับซ้ายขวาได้เหมือนกันนะครับแล้วก็มีปรับ speed นะครับสามระดับนี้นะครับ ก็เช็คไฟสถานะแบตได้นะครับตัวนี้นะฮะ นี่นะครับ brushless สเปคคร่าวๆนะครับรอบอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย รอบ หนึ่งพันเก้าร้อย รอบแล้วก็ สองพันสามร้อย รอบนะครับตัวเครื่องขนาดสี่หุนนะครับผมเดี๋ยวฟังเสียงนิดนึงแล้วกันนะครับ นี่ครับใครหาชุดคู่อยู่ครับแนะนำชุดนี้นะครับ แบตอายุยืนแล้วก็สเปคเครื่องตัวงานท็อปทั้งคู่นะ